สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel หมีตกกุ้งครับผม แต่วันนี้เรายังไม่มาตกกุ้งนะครับ เราก็จะพามาดูฟาร์มปลากัดนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็เป็นฟาร์มปลากัดอีกที่หนึ่งนะครับ ที่มาเยี่ยมชมนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งในนครสวรรค์นี่แหละครับ นครสวรรค์เขา ขึ้นชื่อนะครับ เรื่องการทำปลากัดนะครับ ดูสังเกตนะครับ อันนี้ยังส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวข้างในตรงนู้นมีอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปดูนะครับ โอ้โห แผนก ฮะคิดค่าล้างบ่อเท่าไหร่เนี่ย ฮะ เดี๋ยวจ้างไปล้างที่บ้านบ้าง <laughs> หาคนล้างให้อยู่ นี่นะ เอ๊ะทางเดินนี่คือต้องปีนไปอย่างเดียวใช่ไหม <laughs> แล้วพี่เหยียบมันจะไม่แตกใช่ไหมเนี่ย ไม่แตกนะ โอ้โห นี่นะครับ ให้ดูนะครับ นี่นะครับปีนขอบบ่อ <laughs> อย่างนี้เลยนะครับ ดูนะครับไปฝั่งนู้นนะครับ บ่อที่นี่นะครับ เยอะมากนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับ เยอะมากครับ นี่ก็เป็นวง2 เมตรนะครับ ขนาดเส้นรอบวงนะครับเนี่ย2 เมตรนะครับ ในบ่อก็จะมีเป็น <coughs> นี่เป็นปลากัดหม้อนะครับ นี่นะครับ ผมจับให้ดู ปลากัดหม้อ นี่นะครับ จับค่อนข้างยากครับมันเร็วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูในที่เขาฟอร์มนะครับ ว่าปลากัดหม้อมันเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูก็ได้นะครับดีดนิ้วครับภาพมานะครับ นี่ครับ อันนี้ลุงทำแต่ปลากัดหม้อเหรอครับ และทำแบบอื่นอีกไหมครับเนี่ย
แบบอื่นก็มีพวก เนี่ย มีพวกแฟนซีมั่ง
ปลาอะไรนะครับ แฟนซี
แฟนซีนีโม่โม่ยักษ์ นีโม่แคนดี้
แคนดี้ นีโม่ยักษ์ โห อันนี้ลุงสูบน้ำบาดาล อ๋อน้ำแม่น้ำ อ๋อน้ำจากมาจากแม่น้ำนะครับนี่ ครับจันต้อมครับ
ผมมาดิตังค์ผมอยู่กับแกเกือบ 50,000แล้วเพราะว่าปลามันขายตกไม่ได้
มาเด็ดผักไผ่ครับ ไผ่น้ำนะครับนี่
ต่างชาติมันปิด
เอาไปใส่นะครับ นี่เป็นไผ่น้ำนะครับเอาไปขยายนะครับ ก็
ไอ้เหลืองคราวที่แล้วเอาไปนี่ก็ยังไม่ได้ขาย
<laughs> ต้องเดินอย่างนี้นะครับ <laughs> สนุกดีครับลุ้นๆดี นี่ เดี๋ยวผมตักให้ดูนะครับ ขอตักให้ดูนิดนึง นี่ครับ นี่คือปลาหม้อนะครับผม นี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็น คล้ายๆปลากัดป่านะครับ แต่ที่เขาเลี้ยงเอาไป กัดกันเนี่ยครับเนี่ยแบบนี้เนี่ยแหละ
แม่ครับ
นี่นะครับให้ดู นี่ครับ เยอะเลยครับทุกบ่อเลยครับ มีทุกบ่อเลยนะครับนี่ ดูนะครับ นี่
ผมว่ามันสูงไปใหญ่
นี่ครับ
อันนี้ที่โตเร็ว
เดี๋ยวไปถ่ายดูนะครับรอบๆนี่
นู่นไปถ่ายบ่อนู้นดีกว่า
บ่อนู้นเยอะกว่าใช่ไหมครับ อ๋อได้
ข้าวถังจะหมดนะ
โห อันนี้โมยักษ์ใช่ไหมครับ
ใช่
โหนี่ ตัวเมียสวยสวย สวยเลยอ่ะ เนี่ยสวยเลยครับเนี่ย
สวยเลยนะ
สวยเลยครับเนี่ย หรือน้ำมีสวยกว่านี้อีก <laughs> มีแอบไว้ตรงไหนครับเนี่ย
ก็ไปถ่ายบ่อโน่นนะ
แล้วจำได้ไหมน่ะฝนตก
บ่อนู้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูบ่อนู้นกันครับ
โอ้ย
โอเคครับมาแล้วครับมาถึงนะครับกว่าจะเดินถึงนะครับผม <laughs> เดินค่อนข้างยากนะครับ
อูเรีย 46 สูง
อันนี้ถ้ากล้องมันส่ายก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับอัดจากมือถือนะครับ
ปุ๋ยสีฟ้า
ดูนะครับนี่ตัวผู้นะครับผม สีดีจังเลยครับ
โอ้โหผักเขางาม
สีสด บอกพี่ไม่เอาปลาแล้วใช่ไหมเอาผัก
งามกว่าหลังบ้าน เอาผัก เอา
<laughs> เฮ้ย นี่นะครับ
เมื่อเช้าเพื่อนมันเอาไอ้ตัวเมีย
โอ้ยนี่เนื้อเหลืองครับ
ของบังมาให้
นี่เนื้อเหลืองเนื้อเหลือง
ตัวเมียมันสวยดี
เนื้อเหลืองขอบน้ำเงินครับ
ไอ้เพื่อนผมที่มาด้วยกันน่ะมัน่เอาตัวเมียบังมาให้ตัวเมียสวยดี
นี เกล็ดน้ำเงินนะครับ แต่เนื้อเป็นสีเหลือง
สูงสวยสวย
นี่ครับ
สวยเลยแหละหาง
สวยนะครับนี่แบบนี้
ดีนะผมว่า
นี่โอ้ยสีนี้สวยจัง นี่ครับนี่ให้ดู ลายปลาคาร์ฟเลยนะครับ
มันเป็นเหลืองติดน้ำเงินน่ะ
ดูนะครับเดี๋ยวให้ดู pattern เอ้าไปแล้วครับ เมื่อกี้ทันหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะครับ
มันเอาเหลืองกับแดงให้
แต่ก็ สวยมากเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวสีมาอีกครับตัวนี้ คือมันเป็นปลายักษ์นะครับเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นนีโม่ยักษ์นะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันโตอีกนะครับมัน อันนี้คือมันยังไม่โตเต็มที่นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นไปอีก นี่ ใหญ่ดี ใหญ่ดีครับแต่สียังไม่เต็มครับโอ้โห โอ้โหเต็มเลยครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เต็มเลยนะครับมดนะครับ รอรังมดแดงนะครับ <laughs> นี่ครับ เป็นไงครับสีเหมือนปลานีโม่ไหมครับ นี่ครับแต่ผมจับ แป๊บนึงครับ จับได้แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับดูสีดิครับ สีนี่เหมือนปลานีโม่ไหมครับ นี่เขาเรียกสีนีโม่นะครับแบบนี้เรียกนีโม่นีโม่กันเนี่ยครับ เห็นไหมครับสีแม่งเหมือนปลาการ์ตูนครับ นี่ครับ สีแบบปลาการ์ตูนเลยครับสวยนะครับสวย ตัวนี้มุกสวยครับตัวนี้มุกสวย นี่ครับ ทรงมันใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวเมียนะครับ เดี๋ยวมันใหญ่อีกนะครับผมมันเป็นปลายักษ์นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ใหญ่ครับนี่นีโม่ครับ มันเป็นกาแล็กซี่นะครับ เขาเรียกกาแล็กซี่ผสมนีโม่นะครับแบบนี้ <laughs> ดูดิครับหัวข้างบนนี่เป็น เนี่ยเป็นกาแล็กซี่เอ้ยเป็นนีโม่นะครับ ดูข้างๆนี่ครับมีเกล็ดมีมุกสวยเลยนะครับ นี่ครับถ้าขึ้นเหลี่ยมนะครับน่าจะสวยนะครับตัวเนี้ย แต่คือปลามันยังเด็กนะครับมันยังไม่โตมากนะครับ เดี๋ยวมันโตอีกนะครับสีมันก็จะมาอีกนะครับผม ที่ให้ดูนะครับ นี่ให้ดู แต่ผมชอบไอ้เนื้อเหลืองจังเลย นี่ไอ้เนื้อเหลืองตัวนี้เนี่ย เนี่ยผมชอบงี้ นี่นะครับเดี๋ยวสีมันมาอีกนะครับนี่ถ้าเข้ากับตัวผู้ตัวนี้นี่ อุ้ยจับไม่ได้ครับ
รำอาหารไก่มีหมดแล้ว
มันหนีไปแล้วครับ เมื่อกี้ครับตัวผู้ เดี๋ยวผมล่ามันก่อนนะนี่ไม่ขึ้น
ปูนขาวนะ
ไม่ยอมขึ้นนะครับผม เดี๋ยวหาก่อนนะครับเดี๋ยวหาก่อนอยู่ปลาหม้อนะครับตัวใหญ่มากครับ อยู่ในบ่อนี้นะครับเอ้ามันลงไปแล้วครับ หม้อครับ โอ้ตัวยังใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆครับ มันอยู่ใต้ผักเนี่ยครับ นี่ ไปไหนแล้ววะน่ะ ซ้อนไม่ทันเลยครับ มันเร็วมากเลยนะครับไอตัวใหญ่ๆนะครับอันนี้ตัวเล็กๆนะครับนี่ตัว นี่ว่าเล็กแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ว่าเล็กนะครับนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยนี่ครับ นี่ครับ ผมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ เบลเลอร์เลยครับผม โอ้ยอย่างกับปลาหมอ สุดยอด ผมจับให้ดู อุ้มมันให้ดูนะครับ นี่นะครับ ใหญ่เท่า <laughs> ถ้าจำปลายักษ์ได้นะครับ นี่นะครับ เบลเลอร์เลยครับผม <laughs> ใหญ่จริงๆครับผม ปลาที่นี่สี ชัดเจนมากนะครับ สีโอเคมากครับนี่ผมให้ซูมให้ดู เห็นไหมครับสีค่อนข้างจะสดนะครับ แต่ก็ต้องดูแพทเทิร์นหน่อยนะครับดูสิ อันนี้เป็นปลาที่เขาเรียกปลาตกเกตนะครับ ปลาตกเกตนะครับก็ น่าจะคัดออกบ้างนะครับ แต่ผมดูแล้วนะครับก็ยังมีตัวสวยๆอยู่บ้างนะครับ หลายตัวนะที่ค่อนข้างสวยนะครับ นี่ครับ อันนี้เนื้อแบบ เนื้อออกสีม่วงๆนะครับ หลอกครับหลอก นี่ <laughs> จับยาก นี่เดี๋ยวมันก็มา เนี่ยออกม่วงเลยนะพี่ ม่วงเข้มเลย ปลาครับมันเคยครับปลาเลี้ยงนะครับ เราทำน้ำหน่อยครับเดี๋ยวมันก็มาครับ เห็นไหม <laughs> มันก็ว่ายเข้ามาหาเราครับ นี่มาแล้วเห็นไหมครับ โอ้ยสวยนะ สวยนะพี่ตัวนั้นน่ะ เอาเหรอ <laughs> เอากันง่ายๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะ โอ้ยจะตกบ่อ นี่ครับ จานต้อมครับ เลือกปลาขึ้นมา นี่ครับสองตัวนี้ครับ จานต้อมคัดสรรมาแล้วครับ มุกสวยจัง นี่นะครับ ลายสวย คือตอนนี้กลัวมด นี่ครับ สวยดีนะครับลายสวย ดูตัวนี้ที่ ขอดูหน่อยดูหน่อยลูก ต้องดูในน้ำนะครับจะสวย ปลาเยอะครับที่นี่ เนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตัวสวย
ใหญ่ปะ
สวยเลย ก็มันก็พอใหญ่เนี่ยตัวนี้อ้วนดีเนี่ย
ไม่ได้
มันก็อ้วนๆนะ
เล็ก
ยังเล็กอีกเหรอพี่ เนี่ยแต่ตัวเมียเยอะนะในเนี้ย
ตัวนี้ใช่ไหม
นี่เนี่ยตัวนี้เลยเนี่ย
ไม่ได้
อ้าว
ตัวสั้น
ไงงั้นนะ ไหนอะเอามาให้ผมดูก่อนดีไปไหนแล้วนะ
ตัวสั้น
สวยนะนี่อาจารย์ต้อมครับเลือกมา เน้นตัวยาวๆ
ใช่
อาจารย์ต้อมบอกนี่เดี๋ยวที่โอ้โหไปอะปล่อยอะ ยังไม่ทันถ่าย นี่ทำไมถึงต้องเอาตัวยาวพี่
ลูกมาจะได้ตัวยาวตัวใหญ่
เนี่ยผมว่านี่ก็สวยแล้วนะเนี่ยแต่ตัวมันสั้น
ถ้าตัวนี้ลูกออกมาตัวสั้น short body เยอะ
เนี่ยแต่สีผมว่าสวยดีนะ
short body เยอะ
แต่ก็ต้องเน้นยาวๆเนาะ
เนี่ยอย่างเงี้ยยาว
อ๋ออย่างเงี้ย
หลายสีนะ มีเหลืองด้วย
นี่ตัวยาวเนี่ยอาจารย์ต้อมแนะนำเทคนิคในนี้ก็มีปลา มีตั้ง 2-3 ตัว น้องเขาใส่ไว้ทำอะไรเนี่ย นี่นะครับ อันนี้น้องเขาจะมาเพาะหรืออะไร หรือยังไงนะครับ ไม่รู้นะ ไหนออกมาโชว์หน่อยติ โอ้นี่ครับนี่ตัวเมีย ยาวๆเลยครับ เนี่ยไซส์ยาวๆ นี่ครับ นี่ครับยาวๆอย่างนี้นะครับ แบบที่อาจารย์ต้อมบอกไว้นะครับ นี่นะครับ อะไรนะพี่
ไอ้มุกมันปีน
โห
เนี่ยมันปีนเดินเงี้ย <laughs> เดิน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 
โอ้ยผมเดิน ไม่ไหววะพี่ลื่น รองเท้าผมมันลื่น รองเท้าผมมันค่อนข้างลื่นนะครับ ต้องค่อยๆเดินนะครับค่อยๆปีน นี่น้องเขา กำลัง ลำเลียงท่อนะครับ ก็สูบน้ำขึ้นมาจากแม่น้ำนะครับแล้วก็ ลำเลียงมากับท่อนะครับนี่ท่อแล้วก็มาใส่บ่อนะครับ นี่ใช้วิธีการต่อท่อเอานะครับ นี่ครับก็ดูดีนะครับ นี่ครับฟาร์มค่อนข้างใหญ่นะครับ มีบ่ออยู่ประมาณ120บ่อนะครับเมื่อกี้ผมถาม น้องเขาแล้วน้องเขาบอกว่ามีถังฟอร์มอยู่ประมาณ700ใบครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ก็ถือว่าเยอะนะครับ คือไม่ใช่ว่ามีเท่านี้นะครับ แต่ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไว้วันหลังนะครับ ค่อยไปดูนะครับ แต่วันนี้นะครับผมเดิน ไม่น่าทั่วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมขอสุ่มๆให้ดูนะครับ เป็นบางตัวนะครับ นี่เป็นนีโม่นะครับ ให้ดูเป็นบางตัวนะครับเพราะว่าถ้าเดินหมดนี่น่าจะ มืดก่อนนะครับ ค่อนข้างจะ สวย นี่ครับนี่ ติดฟ้าครับ สวยนะครับนี่เขาฟอร์มเอาไว้นะครับเขาน่าจะเพาะเองนะครับ หรือไม่ก็ขายครับ เนี่ยถังฟอร์มตรงนี้นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูปลาหม้อนี่ครับ เดี๋ยวผมขอเดินแป๊บหนึ่งนะครับเดินลำบาก นี่ครับ เมื่อกี้ก็ระหว่างเดินนะครับ ก็สังเกตเห็นไอ้ตัวนี้พอดีครับนี่คือไอ้ตัวร้ายเลยนะครับ นี่ครับ มันคือตัวร้ายเลยนะครับไอ้พวกนี้นะครับ เขาเรียกลูกแมงปอนะครับ ตัวอ่อนของแมลงปอนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นคราบมันนะครับ เดี๋ยวจะสังเกตนะครับ มันจะขึ้นมาลอกคราบนะครับตรงขอบบ่อนะครับตอนนี้มันไปเป็นแมงปอเรียบร้อยแล้วนะครับ คือไอ้พวกนี้ครับมันกินลูกปลาครับ ถ้าเลี้ยงในบ่อนี้นะครับแล้วมีตัวอ่อนแมลงปอ1ตัวนะครับลูกปลาคุณจะหายไปเยอะมากครับ เยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเจอให้รีบกำจัดทิ้งนะครับ ไอ้พวกนี้นะครับ จำโฉมหน้ามันไว้นะครับ จำโฉมหน้ามันไว้นะครับ นี่ครับเขาเรียกตัวร้ายนะครับไอ้พวกนี้ โอเคไป นี่นะครับ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
นี่ครับจันต้อมครับ กำลังมาดูบ่อ เพาะไรแดง
ทำแค่สองบ่อ
กำลังจะ มาขยายไรแดงให้นะครับ
โอ้บ่ออื่นมันมีปลาทั้งนั้นเลยไง
น
แต่เขาก็ไปทำบ่อใหญ่
ี่ครับ
เขาทำบ่อใหญ่
นี่ครับน้ำเขียวนะครับ น้ำเขียวนะครับที่จันต้อม <laughs> เอามาให้นะครับเป็น หัวเชื้อครับ เดี๋ยวมาผสมนะครับกับสูตรจันต้อม แล้วก็เลี้ยงไรแดงครับเป็นอาหารให้
เอาช้อน ให้พี่
พวกลูกปลาเนี่ยนะครับ นี่มีลูกปลา จับไม่เคยทันสักที เนี่ย สีเข้มจัง นี่เขาเลี้ยงด้วยอะไร
เครื่องใหญ่
เขาเลี้ยงด้วยสี TOA ป่ะเนี่ยพี่
เครื่องเบลอ
มีอันไหนใส่ให้มันลากันนี่นะพี่ มองไม่ค่อยจะชัดเลย ชัดแล้ว นี่ครับ ให้ปลากัดมันลากัน มีเหลี่ยมก็ดีเนาะเห็นชัด สีสดสด เดี๋ยวให้ดูนะครับ ปลาหม้อนะครับ ไก่แล้วเราส่งขายที่ไหนเนี่ยปลาหม้อ
มีคนมาจับ
มีคนมาเอาใช่ไหม โอ้โห นี่ ผมจะให้ดูปลาหม้อนะครับ ดุมากเลยครับนี่พวกนี้นะครับ นี่จากในบ่อนะครับ มันจะงับนิ้วผมไหมดูดิ ไม่ยอมครับไม่ยอมงับ แต่พวกนี้ดุนะครับดุมากครับปลาหม้อ นี่ ผมว่ามันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะปลาหม้อ ถ้าใส่เหลี่ยมมันก็สวยนะ ผมว่ามันก็สวยดีนะแต่สีมันจะ ทึบๆหน่อยนะครับ ถ้าดูในเหลี่ยมนะครับเนี่ยอย่างตัวนี้ครับ เครื่องค่อนข้างจะใหญ่นะครับ สีสันก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ไม่แพ้ปลากัดหม้อแฟนซีเลยนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับลายสวยนะครับ ที่เขามากัดกันนะครับเนี่ยพวกนี้แหละครับ เยอะครับร้อนครับวันนี้ร้อนมาก แล้วก็จันต้อมนะครับ เลือกปลาอยู่ครับจิกปลาเขาอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับว่าจันต้อมได้ ตัวไหนบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆครับได้ไผ่น้ำครับ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะพี่
ไม่นะ
ไผ่น้ำ นี่ เอาไว้ไปใส่ในบ่อนะครับ เนี่ยใส่ในบ่อเงี้ยครับให้มันดูเป็น ธรรมชาติมากๆนะครับให้ปลามัน รู้สึกว่าอยู่ตามธรรมชาตินะครับมันจะได้ แบบโตเร็วๆนะครับ นี่ครับนี่คือปลาที่จันต้อมเลือกไว้นะครับผม ก็เดี๋ยวก็คงเอากลับไปทำนะครับ ครับ โอเคครับผม วันนี้ก็พามาทัวร์นะครับ เปิดหูเปิดตานะครับ ดูกันอีกฟาร์มหนึ่งนะครับ ที่อยู่แถวนี้
เอากินน้ำแข็งก่อนผมทำไม่ได้ครับผมหาซื้อไม่ได้แล้วร้านปิด
โอ้ย ขอบคุณครับลุง โอ้โห ขอบคุณมากครับผมโอ้โห มีน้ำแข็งใส
ร้านปิดไง
โอเคครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปกันจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ยังไงนะครับลากันด้วยภาพหวานเย็นนะครับ ชื่นใจนะครับผมถ้าใครชอบนะครับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ออกมาลุยป่าฝ่าดงนะครับ เพื่อที่จะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดหูเปิดตาไปนะครับในช่วงโควิด -19 นี้นะครับผม โอเคครับผม วันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ